เขามีบางสิ่ง อยากบอกให้คุณเข้าใจณตอนนี้ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ว้าว มันเป็นเหมือนความรักความอบอุ่นอะทุกคนนะคะ10ถ้วยเนาะ เป็นไพ่แบบ ไพ่ของความครอบครัวความคิดถึงอะต้องการอยากเจออยากพูดอยากเจรจาเนาะ ต้องการอยากพูดอยากเจรจา อยากอธิบายถึงความในใจให้เข้าใจ หรือบางมุมที่มันอยู่ในใจเขาเนี่ยนะคะ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณ หรือเป็นคนที่ คอนแทคอยู่กับคุณตลอดในครอบครัวคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คนนี้คือคนที่อยู่ในใจคุณ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณอะ ความในใจหรือสิ่งที่เขาอยากจะบอกในใจอะ คือมีเยอะมากๆเลย นะคะ มีเยอะมากๆ การที่เขา ทำอะไรเยอะๆนะ เขาก็เหมือนตัวเขาอะรักครอบครัวนะ แล้วก็โฟกัสที่ครอบครัว โฟกัสที่ ความเป็นอยู่ของพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือเป็นคนที่เสียสละนะ ธาตุน้ำ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุน้ำเนาะ มอง เขาเหมือนตัวเขาอะในครอบครัวเขาจะเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วก็ทำงาน ถ้าทำงานกงสีหรือทำงานเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำ เป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ย คนคนนี้นะ เป็นคนโสดมาเจอกัน คนเป็นม่ายมีลูก กันก็ได้ จะอยู่ ต่างแดนแต่ใจบางคนก็คบชาวต่างชาติใช่ไหม ชาวต่างชาติคนนี้ไม่พูดไม่แสดงออกใช่ไหม เพราะความไม่แสดงออกของเขาทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากที่จะค้นใจเขาหรืออยากที่จะรู้ว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหม สิ่งที่เขาไม่เคยบอกเลยอ่ะ เขาอยากจะบอกกับคุณนะตอนนี้ก็คือเป็น อุ่นอ่ะ เป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่นมากๆ ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดเนาะ แต่เขาได้สัมผัสว่าคุณน่ะ คือส่วนหนึ่งอ่ะในชีวิตเขาหรือคือส่วนหนึ่งในครอบครัวเขา คุณเหมือนตัวคุณเข้ามาเปลี่ยนทำให้เขารู้สึกว่า เขาดีขึ้น เขามีความสุขมากขึ้น เขาโอเคขึ้นแล้วก็เขาก็มีแบบสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองอะ เหมือน เหมือนตัวเขาไม่ค่อยได้รับอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามัวแต่ทำแต่งานหรือ มัวแต่โฟกัสหาแต่เงินต้องใช้สติหรือใช้ปัญญาในการขับเคลื่อน วันๆก็ตื่นแต่เช้าไปทำงานกลับมาอย่างเงี้ยถ้าจะมีใครที่จะมาฮีลใจเขาอะไม่ค่อยได้เจอเขาหรือไม่ค่อยได้พูดคุยด้วยกันได้เพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น กับคุณเนี่ย เหมือน คุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเขาอะหรือทำให้เขารู้สึกดี นะคะทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือแรงบันดาลใจหรือสิ่งที่มันเป็นพลังงานด้านบวกให้กับเขา เพราะสิ่งที่มันเป็นพวกเนี้ยเขาไม่ได้ที่สัมผัสมานานมากๆหรือ ไม่ได้เข้าใจกับเรื่องความรักเพราะมัวแต่ทำแต่งานค่ะถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คือเขาก็จะมุ่งเน้นทำแต่งานหาแต่เงินสิ่งที่มันมีอยู่หรืออะไรก็ตามตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า เขากำลังที่จะหาใช่ไหมกำลังที่จะโฟกัส เรื่องเงินเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตของเขามากๆทำอะไรคือการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาก็เหมือนไม่ได้อยู่กับที่กับการทำงานของเขาอะ มันจะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นคือมีการ active หรือ ไม่ได้อยู่ที่เดิมอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาจะต้องใช้ แรงสมองค่อนข้างเยอะมากๆถ้าเรื่องความรักอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่าเขาไม่ค่อยได้สันทัดสักเท่าไหร่ละค่ะ ยังโชคดีไหมที่มีคุณคอยกระตุ้น <laughs> ตัวคุณเองก็จะเหมือนกับคอยกระตุ้นใช่ไหมส่งข้อความไปบางทีส่งข้อความไปอะ นู่นน่ะตอบทีเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มันเป็นความรักที่มันจืดชืดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ด้วยความเข้าใจหรือความเป็นผู้ใหญ่ของคุณทั้งสองคนก็จะเข้าใจเนาะ บทบาทความรู้สึก ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ยังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยก็จะเข้าใจในเลเวลนี้ แล้วบอกได้เลยว่าไอ้ความรู้สึกที่มัน มีแบบเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของคนที่โหยหาความรักจริงๆ คือถ้าเขาไม่ได้รู้สึกเลยเขาก็จะไม่เหมือน ไม่มีความรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเขารู้สึกเขาก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนหรือ โหยหาความรักหรือต้องการแสดงออกสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยให้กับคนรักหรือคนที่เข้าใจเขาโดยเฉพาะคุณน่ะได้เข้าใจในมุมมองที่เขาเป็น นี่คือตัวเขาค่ะ นี่คือตัวเขาในอีกมุมหนึ่ง หรืออีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ยมีพลังงาน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นคนจริงจังนะกับชีวิตคล้ายๆคุณ ความลำบากของเขาหรือกว่าเขาจะ ดีดตัวเองขึ้นมาได้ทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเหมือนแบบ คือต่อสู้อะแล้วก็ เหมือนมีอะไรที่มันแข่งขันใช่ไหม กับคนอื่นด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นกับเรื่อง การทำงาน มันจะเป็นในรูปแบบที่มันแบบเขาก็ยากลำบากแหละ งานเนี่ยคือปัจจัยหลักมากๆในการดำเนินชีวิตของเขาเลย เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลเลยมีกิจการมีลูกน้องอย่างเงี้ย นะคะถ้าเขาไม่ทำงานไม่ได้ เขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องโฟกัสหรือมีความรับผิดชอบ คนในครอบครัวฉะนั้นงานก็บอกแล้วว่าเพราะว่าครอบครัวเขาอะค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรือเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งทุกคนก็เหมือนเขาอะโดนเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะรู้ข้อมูลบางส่วนของเขาแต่บางส่วนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลมากธาตุน้ำค่ะชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะชาววันพุธกับชาววันศุกร์ถ้าอยู่ในแรนดอมนี้จะเป็นคนจิตใจดีและครอบครัวแล้วก็ โฟกัสถ้ามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้สติช่วงนี้เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหากับตัวเขาเหมือนกัน คนในครอบครัววุ่นวายอะไรเงี้ยเขาต้องการกำลังใจ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือมีแค่คุณคนเดียวแหละค่ะที่ เหมือนเข้าใจเขาเข้าใจในบทบาทหรือเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เพราะเขา รู้สึกว่า บทบาทหน้าที่หรือสิ่งที่มันเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามที่มัน เจออยู่ณปัจจุบันเนี่ย สิ่งบางสิ่ง หรือเรื่องบางเรื่องหรืออะไรบางอย่างเขาต้องใช้ความอดทนนะคะเขาจะเกรี้ยวกราดได้หรือเขาจะเหมือนแบบโมโหไม่ได้ต้องใช้ใจ นะคะทางด้านเรื่องความรักกับคุณสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณความในใจที่เขาอยากบอกก็คือเหมือนเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะเขาแบบอยากขอบคุณคุณอะอยากเจอคุณมากๆเลยช่วงนี้เนาะเพราะมันมีแบบ ปัญหาบางปัญหาที่เขาต้องแก้ต้องเคลียร์ ปัญหาของเขา ซึ่งมันก็เป็นความเหนื่อยเหมือนกันนะคะเป็นความเหนื่อยเป็นความท้อ หรือเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าต้องการกำลังใจหรือต้องการอ้อมกอดดีๆเขาชอบในความอ่อนโยนของคุณหรือ ความมีน้ำใจของคุณที่คุณให้เขาหรือ สิ่งที่มันเป็นณช่วงตอนเนี้ย เหมือนตัวเขาเองก็ไม่ค่อยได้รับรู้เนาะไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ย นะคะเขารู้สึกดีจังเลยอะที่คุณแบบ อดทนอยู่กับเขาได้หรือ ถึงแม้เขาจะ ทำดีกับคุณบ้างไม่ทำไม่ดีกับคุณคุณก็ยังไม่คิดที่จะเดินออกหรือโฟกัสไปที่อื่นฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ คุณ ทำให้มุมมองหรือไลฟ์สไตล์ทัศนคติบางมุมที่มันเป็นน่ะมันก็เลยทำให้มีพลังงานของความรู้สึกความรัก ความดี ความ ที่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นพลังงานของคนที่เขาอิ่มใจอ่ะ อิ่มใจแล้วรู้สึกดีแต่ไม่พูดนะก็มีฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยมีมาด มีฟอร์มมีสิ่งที่มันอยู่ มันติดอยู่ในใจจึ้งนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มุมมองไลฟ์สไตล์ หรือสิ่งบางสิ่งที่มันเป็นอ่ะมันก็มีพลังงานบางพลังงานที่ทำให้ ตัวเขาเองก็ คิด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเช่นกัน นะคะแล้วเนี่ยความรักเหมือนตัวเขาเองอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดหรือเผยความรักที่มันอันนี้นะแต่เขารู้สึกว่า งานข้างหน้า ข้างหน้าคืองานข้างหลังคือหัวใจ ที่เขา ต้องรักษาไว้คนคนนี้ใจดีนะคะ ถ้วยขึ้นเนี่ยคือธาตุน้ำเขาใช้สติในการเคลียร์ปัญหาของเขาเขาใช้ มันก็อย่างที่บอกแหละในวัยเด็กของเขาก็จะ เจอปัญหาที่มันมาเยอะแยะแล้วแหละเขาก็เลย รู้สึกว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มัน เกิดขึ้น มันก็มีหลายมุมหรือหลายอย่างที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้แล้วมุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งมันก็ สิ่งที่สะท้อนนะคะสะท้อนกลับ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะ เปิด อยากที่จะทำให้มันแบบดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ข้างหน้าคือก็ต้องข้ามไปใช่ไหมแต่ข้างหลังคือตัวคุณที่ยังคงเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใย อยากที่จะมาน่ะเอาง่ายๆถ้าอยู่ต่างประเทศนะเขาก็อยากจะทำแบบคำมั่นสัญญาให้กับคุณได้แต่เขาก็ไม่พูดหรอก เพราะว่าส่วนตัวจะด้วยนิสัยส่วนตัวหรือตัวเขาเองอ่ะเป็นในเชิงลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเขาก็จะไม่พูดเยอะเอาง่ายๆเป็นคนไม่พูดเยอะเป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้าเขามั่นใจกับตัวเองเขาก็จะทำสิ่งที่เป็นแบบนั้น และถ้วยนะคะก็เป็นถ้วยของคนที่ มีความรู้สึกว่า โอเคมีความรู้สึกที่ สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย การรอคอย การพบเจอถึงแม้เขาอะในสถานที่เขาใช่ไหมจะมีคนที่หยิบยื่น บางสิ่งบางอย่างให้กับเขาเยอะแยะเนี่ยเขาก็ ไม่ได้รู้สึกอยากที่จะเคลียร์อะไรขนาดนั้นหรืออยากที่จะให้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามีคุณอะมันดีที่สุดแล้ว มันเหมือนแบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะแบบไม่ต้องไป วุ่นวายกับชีวิต อะไรที่มันเป็น วุ่นวายมาก ความรักไม่ต้องวุ่นวายมากเหมือนเขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึกได้อะหรือรู้ว่าจริงๆแล้วว่าคนที่รักเราที่สุดอะคือใคร เราควรที่จะอยู่แบบไหนเราควรที่จะทำยังไงนี่คือตัวเขา หรือมุมมองที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ มุมมองที่เขาเป็นหรือทัศนคติและสไตล์ที่เขาเป็นอะตอนนี้หรือเวลานี้ สองไม้เท้าก็คือกะ ความคิดที่มันกว้างไกลหรือสิ่งที่มันกว้างเนี่ย หรืออะไรที่มันเขามองเป็นอีกปัจจัยเนี่ยเขาคิดว่าตัวเขาเองอะก็ มีบางมุมที่มันเป็นเหมือนแบบเขาเข้าใจนะหรือเขามั่นใจว่า สิ่งที่เขาเป็นอยู่อะ เขาสามารถที่จะ control หรือสามารถที่จะ ทำให้ความรักมันดีขึ้นได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่คุณก็ยังอยู่กับเขาหรือที่คุณก็ไม่คิดที่จะปล่อยมือหรือไปไหนจากเขาเลย เขาอยากบอกว่าณเวลานี้ในหัวใจเขา มีแต่คุณ นะคะมีแต่คุณเขาพยายามที่จะเป็นคนที่นิ่งที่สุด เป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่คิดอะไรมาก จริงๆเขาก็กลัวเหมือนกันนะคะถึงแม้เขาจะเจอปัญหากับคนสุขภาพหรือคำพูดอะไรก็ตามเขาก็มักจะใช้สติอยู่เสมอในการดำเนินชีวิต ในการที่จะคิด ไปกับคุณพร้อมไปกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่า คนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะตอนนั้นณเวลาเนี้ย มันเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากคุณถึงแม้คำพูดบางคำพูดของคุณจะตรงไปบ้างหรือทำให้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ย มันก็จริงนะในสิ่งที่ บางทีคุณพูดตรงๆกับเขาเขาก็รู้สึก เช่นนั้นเหมือนกัน เพราะว่า บางอย่างบางมุมเขาก็ คิดเขาก็ มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ รู้อะว่าการที่เขาจะคบคุณหรือสิ่งที่มันเป็นไปได้สูงเลยมันต้องเป็นในเลเวลของผู้ใหญ่ อะไรแบบนี้นะทำงานทั้งคู่โฟกัส งานคือเงินบรรดาสุขของคุณทั้งสองคน แล้วบางทีก็ต้องหยุดพักเพราะว่าบางทีร่างกายมันเหนื่อยป่วยสุขภาพเนี่ย ภูมิแพ้ทั้งคู่ไหม อะไรแบบนี้ค่ะธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรจันทร์พฤหัส นะคะไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะมันเหมือนแบบ ก็ต้องอยู่ในกรอบในการทำงาน หรือสิ่งที่มันตีกรอบไว้นะคะ เพราะว่าการที่ทำงานของคุณกับเขาคือปัจจัยในการดำเนินชีวิตทั้งคุณและเขาเลย นะคะ การคบของคุณกับเขาเป็นผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันเคลียร์กัน เจรจาพูดคุย สิ่งบางสิ่งที่มัน เกิดอะ ทั้งคุณและเขามันก็ ทำให้บางมุมหรือบางอย่างอะมันก็เกิดขึ้น หลายอย่างเหมือนกัน ฉะนั้น บอกได้เลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วก็ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ พลังงานความรู้สึกหรือทั้งคุณและเขาเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เจอกันแล้วจอยกัน ปัญหามันทำให้เติบโตกันมากขึ้น แล้ว ทำไมเขาถึงอยากบอกกับคุณความในใจ เพราะว่าเขาอะรู้ว่าเขาอะไม่ค่อยได้บอกอะไรกับคุณหรอก <chuckles> หรือทำแต่งานคุณก็ รอคอยใช่ไหมรอคอย ให้เขาแบบ ได้พูดใช่ไหม ได้พูดความรู้สึกที่มันอยู่ในเบื้องลึกในใจคุณ คุณก็รอคอยล่ะค่ะ ให้เขา ได้เอ่ย ใช่ไหม ได้เอ่ยได้เจรจาออกมา ได้พูดออกมา หรือ ได้ อธิบายให้เข้าใจ ในมุมที่เป็น เพราะคุณได้รู้ว่าแบบบางที สิ่งที่มันเป็นอยู่หรือสิ่งที่มัน ทำให้ คุณกับเขาจืดชืดหรือสิ่งที่มันไม่โอเคสำหรับคุณกับเขาอะ คือไม่ได้คุยกัน ฉะนั้นคุณก็ไม่ได้อยากปล่อยมือ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยมือจากเขาคุณก็รู้ว่าตัวเขาอะก็ไม่ได้มีใคร นะคะ ไม่ได้มีใคร ไม่ได้ทำให้ ความรู้สึกที่มันแบบ เอาง่ายๆคุณเหมือนคล้ายๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณคล้ายๆผู้ชาย นะคะ ที่สามารถปกป้องนะคะ แล้วก็ ดูแล เขาได้ นะคะ ความเป็นผู้นำของคุณ ความเก่ง ความเท่ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนนะ แรนดอมนะ นะคะ รู้ทันทีเลยว่าใจคุณมีเขา แล้วก็ใจเขาเขาก็รู้ว่าตัวเขามีคุณ อะไรแบบเนี้ย เนี่ย อยากจะเจอกัน เหมือนอยากสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ อยากพบเจอ มีถ้วยเยอะจังเลย ถ้วยนี่แสดงถึงสัญลักษณ์ของความรักนะ 3ถ้วยนะคะ ถ้วยแห่งความมั่นคง ถ้วยแห่งความมั่งคั่ง ถ้วยแบบ คือ ถ้วยอันนี้หมายความว่าตัวเขาอยากเจอนะ อยากเจอ อยากคุย อยากพูด อธิบาย ให้เข้าใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาก็สอดส่องคุณอยู่ตลอดจ้ะ เขาใช้สายตาอันแหลมคมใช่ไหมสอดส่องคุณดูคุณว่าคุณอะทำอะไรที่ไหนยังไงเพราะว่า ตัวเขาเองก็ มันเหมือนแบบเป็นมุมของคนที่คิดถึงนั่นแหละแล้วก็ เห็นความเป็นอยู่เป็นไปเป็นมาแต่ว่าถ้าจะแสดงออกอะยังแต่ตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบโหยหาต้องการความรักสีชมพูเกิดขึ้นในใจนี่ไงว้าว มีแต่หกถ้วยเห็นไหมมีต้นไม้เรียงกันเลย เนี่ยอยากที่จะมอบเลยเพราะคุณเหมือนแบบ พลังงานอันสดใส ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับมานานมาก พอเขาอะจะได้รับใช่ไหมมันก็เป็นความรู้สึกที่มัน ว้าว ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมุมอีกมุมหนึ่งหรือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะทำให้มันดีขึ้นอะมันก็คือ ตัวคุณ ที่มีบางสิ่งใช่ไหมหรือมีบางอย่าง ทำให้ เขาอะ รู้ถึงความรักจริงๆจากคุณจริงๆเลย รู้ถึงว่า จริงๆแล้วอะคนที่มีความรักหรือคนที่มีความบริสุทธิ์ใจ ถ้าได้ลองรักกันหรือได้ลองสัมผัสสิ่งดีๆเข้าหากันนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าในมุมอีกบางมุมที่มันดีเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะมันก็เป็นมุมของคนที่ทำงานและเป็นผู้ใหญ่ ที่มีใจประสานใจเข้าหากันเนี่ยไงเห็นไหม เออนะ ทำงานจนเหมือนแบบบางครั้งเขาก็เหนื่อยเนาะเขาก็อยากจะมีความรักบ้าง คิดถึงอะณเวลาเนี้ยความในใจที่เขาอยากจะพรั่งพรูออกมาคือความคิดถึง ความต้องการ อยากเจออยากคุยอยากดิวอยากเจรจา อยากพูดให้เข้าใจ ในมุมที่เขาเป็นณตอนนี้ค่ะนะคะเข้าใจดีนะ เออใจดีนะแต่ก็มีบ้างบางมุมที่เวลาทำงานก็จะ เออ ตรงๆนะคะถ้ามีลูกน้องก็เขาก็จำเป็นต้องตรงแหละเพราะว่าเขา คุ้มครองปกครองใช่ไหมลูกน้องเยอะฉะนั้นเขาก็จะเหลาะแหละไม่ได้ จะไม่นิ่งไม่ได้จะไม่เฉยไม่ได้เขาก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสณ ปัจจุบันเนี่ยเขาต้องโฟกัสณสิ่งที่เขาเป็น นะคะ นี่คือพลังงานภาพรวมของคนและเขา เขาไม่อยากเร่งรีบเขาไม่อยากรีบร้อนความคิดหรือสิ่งต่างๆเขาอยากที่จะเหมือนแบบ นิ่งๆเฉยๆแล้วก็เข้าถึงใจคุณให้ได้ว่าเขา เพราะเขาอะได้เรียนรู้หรือสัมผัสอะไรที่มันเป็นแบบนี้จากคุณแบบ อุ๊ยนานมากแล้วนะที่เขาไม่ได้สัมผัส สิ่งที่มันเป็นแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาอะไม่ได้สัมผัสสิ่งที่มันเป็นแบบนี้เขาก็อยากที่จะ โฟกัสใช่ไหมโฟกัสสิ่งที่ อยู่ตรงหน้าหรือสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้น นะคะให้มันดีขึ้นให้มันเปิดใจหรือให้มันเปิด open ขึ้นไป แน่นอนค่ะพลังงานเนี่ยมันจะเป็นพลังงานภาพรวม ของคุณและเขาความรู้สึกของเขาอะมันอาจจะเป็นตัวเลขไม่ได้ หรือเป็นการแสดงออกมาแต่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาอะ มันก็เป็นสิ่งดีเหมือนกันที่เขารู้สึกตัวว่าเขาอะเอ้ย ชอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องจับคุณไว้เลยปักไว้เลยนะ ปักธงไว้เลยก็ต้องเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความนิ่งของเขาความสุขุมของเขามันก็เร้าใจคุณเหมือนกัน <chuckles> มันก็ทำให้คุณเหมือนรู้สึกได้เหมือนกันว่า ควรที่จะทำแบบไหนหรือควรที่จะเป็นยังไงฉะนั้นมันเป็นพลังงานภาพรวมนะคะภาพรวมโดยตรงเลย ที่ เขาก็ อยากที่จะโฟกัส คุณก็อยากที่จะโฟกัสหรืออยากที่จะ ทำให้ มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพลังงานเป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขา ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีค่ะ นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีรอยยิ้มกับการดูแรนดอมนี้นะคะคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาค่ะ นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกที่อยู่ในใจเขานะตอนนี้ก็คือความรู้สึกดีที่มีให้กับคุณขอบคุณที่คุณอยู่เคียงข้างเขาที่คุณคอย พูดให้เขาฟังเตือนสติให้เขาฟัง หรือแม้กระทั่งคำพูดบางคำพูดที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รู้เลยนะเหมือนเขาไม่ได้รู้ตัวว่าเขาเป็นยังไงฉะนั้นแน่นอนค่ะเป็นพลังงานภาพรวมวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขแฮปปี้นะคะบ๊ายบายค่ะ